บอกเลย
เราอยากให้คุณคิมและคุณพิมพ์ช้อปปิ้งเพื่อเอาอาหารแปลกๆไปแกล้งน้องๆที่ทำงาน
โอปป้าล่ะสวัสดีค่ะ
โอปป้ะล่ะ
วันนี้อยู่กับคิมแล้วก็คุณคิมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ อันนี้ชื่อว่าอะไรนะคุณพิมพ์
Soul Korea Town พิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านัดเรามาทำอะไร
ที่แน่ๆคือต้องเป็นเกาหลีแน่นอนดูจากชื่อแล้ว
ใช่ จากชื่อนะยังไงเรารอทีมงานนะคะมาบอกนิดนึงว่าเอาเรามาทำอะไรกันวันนี้
อ่า
ส้มเห็นคอนเซ็ปต์ก็มันตกใจแล้วนะ คือแบบตกใจแทนแล้วนะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ทีมงานบอกว่าให้คุณคิมและคุณพิมพ์ไปทำภารกิจด้วยกันสองภารกิจ
อืม
อืม
โดยภารกิจแรกคุณคิมและคุณพิมพ์จะต้องไปช้อปปิ้งภายใน Soul Korea Town แห่งนี้
อ่ะ
อ่า
ด้วยกันห้าอย่างห้าอย่างเนี้ยจะต้องมีอาหารหนึ่งอย่างเป็น main หลักก็คือรามยอน
รามยอนโอเค
เป็นรสชาติอะไรก็ได้ แต่สำหรับภารกิจที่สองขออุบไว้ก่อน
แค่ช้อปปิ้งมัน
แค่ช้อปปิ้งแต่
ชิลๆมากบอกเลย
เราอยากให้คุณคิมและคุณพิมพ์ช้อปปิ้งเพื่อเอาอาหารแปลกๆไปแกล้งน้องๆที่ทำงาน
ได้ได้มาพร้อมพร้อม
อ่ะ
ทำไมดูแบบเหมือนแบบอยากแกล้งสุด
พอบอก ช้อปปิ้งกับแกล้งน้องเนี่ย อ่าถนัด
รีบเลยนะ
โอ
อ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวคุณพิมพ์เริ่มก่อนเลยแล้วกัน
เค
โอเค
ได้เลยค่ะไปเจอกันเลยข้างใน
น้องๆจะทานอะไรดีนะ อันเนี้ยก็คือ อร่อย เรามาหาของแปลกๆดีกว่าทุกคน นี่อันนี้อะไรอ่ะ ทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ เขาแปลกดีนะ อ่ะ อันนี้หนึ่ง
คุณพิมพ์เล็งอะไรไว้ให้ใครบ้างคะคุณพิมพ์
พิมพ์ว่านะ คนที่ต้องโดนอ่ะคือคนถ่ายอยู่ตอนนี้นี่แหละ
นี่คือแกล้งหรือให้กินอร่อยคุณพิมพ์อันนี้คืออร่อยใช่ไหม
เฮ้ยแต่บางคนไม่ชอบไง
ใช่ไหมอย่างส้มมาหนึ่งไม่ชอบ
มันก็จะไม่อร่อยนะ
โอเคได้แล้วหนึ่งอย่าง
อ่า หนึ่งอย่างอุ้ยเลือกยากจังเลยอ่ะ
อู้ อู้ ปกติเคยกินแต่รสพีชอะที่นี่มีแบบ
สวัสดีส่วนตัวแล้วไม่ได้เกี่ยวกับน้องที่ออฟฟิศ
<laughs> ไม่อันนี้ซื้อให้น้อง
โอเคค่ะ
ซื้อให้น้อง อ่ะเท่าไหร่ละสี่อย่างแล้ว
ชาฟักทองทุกคน คนทำศัลยกรรมทานฟักทองลดบวมได้นะคะ
ตกใจหมดเลยพี่
เฮ้ย อันนี้ดีเลยแล้วทานง่ายคนที่แบบทำศัลยกรรมโครงหน้ามาแล้วทานข้าวไม่ได้อะ
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวนี้ไป
ทานเป็นชาฟักทองอันนี้ก็ได้นะ
อันนี้คือ กิมจิทุกคน ซึ่งแบรนด์นี้คือดีมาก อันนี้เก้าสิบห้าบาท อ่ะ ครบแล้ว เย้ อ่ะระหว่างรอออมมาเราทำธุระนะเราก็มาคุยกับคุณเจ้าของร้านก่อนนะครับเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวได้ไหมครับ
아, 안녕하십니까? 저는 서울 코리아타운을 운영하고 있는 진우국이라고 합니다. 반갑습니다.
นะครับแล้วก็อยากจะทราบว่าเนี่ยทำไมถึงมาเปิด Soul Korea Town ที่เมืองไทยครับ
저는 천구백구십일 년도에 태국에 들어와서 지금은 아마 삼십 년이 넘었습니다. 처음에는 아마 여행업으로 시작을 해서 여기에 아, 태국에 발을 디뎠고, 아, 지난 코로나 때는
อืม
한국 에서 오시는 관광객들이 없기 때문에 아, 처음으로 로컬 마케팅을 하면 어떤 사업을 할 수 있을까 하는 생각을 하는 와중에 처음에 우리 아, 대학교에 졸업한 우리 큰딸이 있어요. 혜린이라고. 그 친구가 마케팅을 전공을 하고 해서 처음에 마케팅을 이제 이태원, 이 태원이라 는 코리안 뷔페를 시작을 했어요.
เอ๊ะ โอ้
그래서 아, 너무 잘 돼서 아, 이제 마케팅에 자신을 갖고 저희가 살 고 있는 이 에까마이 area에 이렇게 열게 됐습니다.
เอ๊ะ เอ๊ะ ที่เนี่ยมีของเยอะแยะมากมายเลยไม่ทราบว่าแบบอยากรู้ว่าของที่เป็นแบบกิมมิคหรือแบบจุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับ
아, 근데 사실 너무 많아서 저희 지금 보유하고 있는 물건만 이천여 가지가 넘습니다. 썽판인데 그렇게 많은데 제가 뭐 하나하나를 다 설명할 수는 없지만 그래도 저희가 아, 직접 식당도 경영했고 했기 때문에 저쪽에 보시면 저희 소울이라는 이름으로 만든 김밥, 그리 고 도시락, 그 다음에 김치까지도 저희들이 직접 만들어서
อ๋อกิมบับ อื
우리 모 든 고객들한테 이렇게 선을 보이고 있는데 아, 굉장히 좋아하시고 좋은 양질에 그리고
ม 네
가격도 저렴하게 저희들이 내고 있고 나머지 부분들은 그래도 태국에서는 가장 많은 물건들을 보유하고 있다는 얘기를 듣고 싶어서 여러 가지를 많이 준비하고 있습니다.
เอ โอ
아무거나 다 오셔도 다 맛있게 드실 수 있을 것 같습니다.
้ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้มาถ่ายทำเด้คำซามิดา
ครับ 감사합 니다 ครับขอบคุณนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
เออ อ่ะตะกี้เราช็อปกันด้วยความเร็วแสงนะวันนี้มาดูกัน่ว่าเราช็อปอะไรมาบ้างซึ่งคุณพิมรู้รู้ไหมรู้สึกในใจนะว่าทีมงานจะแกล้งเราหรือเปล่าก็เลยแบบ
ใช ถูก
safe zone นิดนึง
เอ๊ะ
<laughs> ก็เลย
เอ๊ะ
safe zone นิดนึงเผื่อโดนแกล้ง
อ่ามีอะไรบ้างอะของคุณคิม
นี่มีกิมจิซึ่ง
มีกิมจิ
ชอบมากเวลาอยู่เกาหลีก็คือกินแต่แบรนด์นี้นะครับ
ไม่เห็นแกล้งเลย
เรา safe zone ไงคือทีมงานเราน่าไว้ใจที่ไหนนะก็คิดในใจว่าขนาดมาที่นี่คือไม่บอกเรารู้มาทำอะไรอ่ะ
มีอะไรอีกอันอ่ะดูของคิมดิ
อันนี้คือเมล็ดทานตะวันพี่ป๊อปตะกี้พี่ป๊อปบอกพี่ป๊อปชอบทานอร่อยแต่อันนี้คือแบบอ่ะ
อะไรอ่ะ
Squid Game Squid Game ใช่
อ่า อันนี้คือรามยอนที่อยู่ในเรื่องเลย
ใช่ในเรื่องเลยวันนี้ก็แบบอ่ะซื้อไปให้น้องๆลองดีกว่า
อืม
นี่แล้วก็น้ำสตรอเบอรี่
น้ำสตรอเบอรี
อ่าแบบกลัวน้องแบบเผ็ดแล้วแบบเป็นไงคนรักน้อง
่ อื
รักน้องมากเห็นไหมกลัวน้องเผ็ดดื่มหน่อยอ่ะดูของคุณพิมพ์ดีกว่า
ม นี่ของพิมก็คืออันนี้นะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราเราไม่เคยกินแต่เราคิดว่า สีหวานๆน่าจะเหมาะกับเราดี แล้วก็นี่ อันนี้คือ honey mustard ทุกคนเห็นว่ามันคือน้ำผึ้งถูกปะ
อืม
น้องต้องคิดว่ามันคือน้ำผึ้งอะไรอะผัดผัดหนวดปลาหมึกอะทุกคนน่าจะท้องไส้ปั่นป่วนอยู่พอสมควรนะคะ
อืม อ่า
ทีนี้คุณส้มบอกว่าของพิมพ์มีแต่ตัวแบบหนักๆก็เลยอ่ะเอาสแปมมาให้แฮมที่แบบ
อ่า อุ๊ย บอกเลยขึ้นชื่อมาก
ส่วนเครื่องดื่มของพิมพ์วันนี้นะคะนำเสนอเป็นชิเคคือน้ำข้าวทุกคนในนี้ก็จะมีเมล็ดข้าวอยู่หวานๆคิดว่าโอเคแหละ
เดี๋ยวคุณพิมพ์กินน้ำข้าวงงมาก อ่า
แกงหอมปากหอมคออันนี้ตัวเด็ด อันนี้ก็ตัวที่ไม่เข้ากัน
บอกเลย ลองแน่นอนอันเนี้ย จุกๆไปเลย
ยังไงอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะที่ไปช้อปปิ้งกันมาทั้งสองท่านนะคะคุณพิมพ์คุณพิมพ์วางแผนไว้ว่า
ส่วนของพิมพ์เนี่ย อันนี้ proud to present
อันไหนจะต้องใคร
อันนี้มาก ต้องคนถ่ายเนี่ยแหละ
อันนี้ คนถ่ายน้องซอฟของเราเอง
ได้ใช่ไหมเราเลือกได้ใช่ไหม
คนถ่ายเนี่ยแหละ เออ เราเลือกได้ใช่ไหม
เลือกเลือกเลือกตรงนี้เลยดี
อ่าได้งั้นคุณคิมเลือกคุณเยจี
อ่ะตรงนี้เลย อ่ะ
อ่ะขอแตะนิดนึงทีมงานส่งสารมาให้ส้มเมื่อสักครู่นี้
อ้าว
อ่า
อะไรอ่ะ
ว่าแล้วต้องไม่ปกติ ว่าแล้วคุณพิมพ์ว่าต้องไม่ปกติ
ก็คือของที่คุณพิมพ์
รู้สึกขนลุก
ได้ช้อปปิ้งมาและคุณคิมได้ช้อปปิ้งมา
ลุ้นอ่ะเดี๋ยว
อะไร
คุณคิมและคุณพิมจะต้องเป็นคนทานของตัวเองทั้งหมดค่ะ
โอ้ยหาความรักความเมตตา
ถือไว้ค่ะ ถือไว้เลยค่ะ ถือไว้เลยค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ได้คุณพิมได้
คุณพิมพ์
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ คนถ่ายเนี่ยแหละ
ชีวิต
แต่มีกติกาใหม่
อ๋อ
ผมสงสารซีอีโอทั้งสองคน
อ่า
ผมก็เลยจะให้คุณเยจีกินแทนครับ
อ่า คือเราสามารถ mix ให้ได้ถูกไหมเราสามารถเอามา
ใช่ครับใช่
mix ได้
แน่นอน
เขายัดเงินไปเท่าไหร่ เขายัดเงินไปเท่าไหร่ ตามแผนตอนแรกไม่ได้เขียนแบบนี้ ไม่มีอะไรน่าเข้ากันเลย
ไปหาถ้วยก่อนป่ะ
ไป
ทีนี้ก็มาถึงเวลาที่เราสองคนจะมาทำท็อป
เนรมิตอื
ปิ้ง
มอร่อยคุณส้มหวานได้ไหมแค่กลิ่นก็หวาน
แม่ดมก่อน
อร่อยแหละ
อ่ะพอแล้ว
พอแล้วคุณเบียร์
เดี๋ยวคุณพิมขอคุณกิมขอใส่ได้สิใช่ไหมไม่จะทำให้ภาพแบบเหมือนกับเมื่อก่อนผ่านไง
เอ๊ะใช่เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พอแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ ทุกคนเมื่อกี้เราบอกว่าอันนี้มันคือปลาหมึกใช่ปะเรามาอ่านดูอีกทีคือ
น่ากินน่ากินมาก
มันคือซอสปรุงรสเฉยๆ ซึ่งไม่มีปลาหมึกอยู่ในนี้จ้า
น่ากิน
โอ้นาที
คุณส้มอันเนี้ยอร่อยอันเนี้ยอร่อย
ไม่มีแฮมไม่มีแฮมอะไรหรอคุณพิมพ์
ใส่แฮมหรือเปล่าใส่แฮมหรือเปล่า
อ่ะอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
มีน้ำใจจังเลยขอบคุณนะคะ
คุณส้มดมดิ กลิ่นช็อกโกแลตขึ้นเลยอ่ะ
แต่มันเข้ากับรามยอนแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอ่ะ
ไม่แล้วมันต้องโรยใช่ปะดูดิอุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
เม็ดใหญ่ด้วย
อุ้ยน่ากินอยู่นะ
เฮ้ยน่ากินอยู่อุ๊ย
น่าสงสารให้กิมจิด้วยดีกว่าสงสารอร่อย นี่เก้าสิบห้าบาท มา
อันนี้ไม่ให้เหรอคะ ของคุณพิมดูน่ากินจังเลยอ่ะ
เออคืออันนี้เป็นอาหารปกติอะนะ
ว้าวอันนี้เดี๋ยวคุณคิมใส่ให้
ตายแล้ว
อร่อย อร่อยบอกเลยอร่อยอันนี้
อุ้ยนิดเดียวพิมไม่ชอบเลยอ๋อตายแล้วไม่แก
คุณส้มไม่ชอบกินกิมจิหรอ
เราชอบไปชอบกินกิมจิอุ้ยมันไม่
ส่วนสุดท้ายก็คือ จริงๆแล้วพี่ส้มเป็นตัวหลอก จริงๆแล้วพี่ส้มเป็นตัวหลอก
จริงวะเนี่ย
ให้สองคนนี้เป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้กินอันนี้
คุณส้มรู้ปะเนี่ยถามจริง
ร้องไห้แล้วนะ
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆสาบาน
เฮ้ย
ร้องไห้แล้วนะ อ่ะ
คุณคิมแพ้ได้ไหม
ใช่โอ้
เดี๋ยวก็แบบจูบก็แบบจูบ
โอ๊ย
อันนี้รู้กติกาการเปิดชุบหรือเปล่า
ไม่คือแบบเกมพลิกไปพลิกมาตั้งแต่หน้าร้านแล้วนะ
อุ้ยหมดซองเลย ก็อร่อยอยู่นะคะ
ไปขอนกระดาษ
เริ่มได้ค่ะ ดอกแรก
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
คุณพิมแพ้แล้วหนึ่งอ่ะต้องอย่างนี้
สงสารออมม่าไหมทุกคน ใครสงสารคอมเมนต์มาให้หน่อย
ขออนุญาตวางพร้อม
หรือถ้าสงสารคุณพิมพ์คุณพิมพ์อยากจะเอาไว้เองนะครับ
จริงๆช่วยได้นะ แบบสงสารออมม่าเลยหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่ได้ให้หมดนะ แบบว่าคนละครึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืม อืมมีแต่ของดีๆ
โอ้ย
อืม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยแล้วใจกล้ากินคำใหญ่
ต้องให้หมดด้วยนะ ต้องให้หมดด้วยนะห้ามอ่ะให้หมดอย่าอย่ากัดอ่ะเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดรสชาติเป็นยังไงหรืออร่อยหรือเปล่า
อุ้ย อร่อยใช่ไหมคะ
ไม่รู้รสอะไรอีกแล้ว
ไม่รู้รส
เมื่อกี้มีคนบอกว่าเขาจะช่วยครึ่งหนึ่ง
จริงๆช่วยได้นะ แบบสงสารออมม่าเลย
ผมได้ยินอยู่
รสชาติมันโอเคอยู่คุณคิม
จริงเหรอ
เอาคำใหญ่
ตะกี้บอกว่าไม่รู้รสชาติอะไรแล้ว
ๆหมดเลย หมดเลย
มันอีมากเลยอ่ะ คืน มันรู้สึกมันตีขึ้นมา
ขอโทษนะคะ
อืมโอ้ยคำซามิดา
อุ๊ยฮิมบับน่ากินจังเลย เดี๋ยวส้มเทสให้นะ
อย่าให้ถึงพี่เราบ้างแล้วกัน คอยดูทุกคน
จริง
อี พีถัดไปเราไม่เป็นเรื่องกินละ
อีพี
เราจะได้ไม่โดนอะไร
เดี๋ยว
อะไรก็เกิดขึ้นได้
หอมมาก
เพราะตากล้องไว้ใจไม่ได้เลย
สงสารอ่ะส้มช่วยไหม ไปชุบสองในสามถ้าคุณพิมพ์แพ้คุณพิมพ์ก็ต้องเป็นต้องกินต่อ แต่ถ้าส้มแพ้เดี๋ยวสลับกันฮานาทูเซ็ต
เซ็ต อ่ะ ดวงคนจะได้กินเนี่ยทุกคน จริงๆแล้วอะ
อีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอก
อ่ะนะคือเซ็ต อ่ะ เหมือนเดิม อ่ะ จบ <laughs> ถือว่าช่วยแล้ว
ถือว่าช่วยแล้วว่ะ
น่าเจ็บใจกว่าตอนแรกอีกทุกคน
ปากเขาเริ่มไม่มีความรู้สึก พูดไม่ได้ไม่รับรส
ว้า อืม
อืม
ตอกดีนิ่ม
อืม อืม
ตอกดีจริง
อืมรสชาติดีมาก
อืมคุณอยากลองของพี่อีกหน่อยไหม
อยากลองไหมคะ
เอาอีกหน่อยไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรอะ
อุ้ยกินเก่งมาก
เราบอกเราทำเราทำให้สุด
ใช่
แล้ว อี พี หน้าเราจะแกล้งให้สุดเหมือนกัน
อุ๊ย อุ๊ย
ดูแล้ว
อืม
เดี๋ยวต้องหาเกมเล่น
เดี๋ยว <laughs> มามีเกมอะไรก่อน
คอมเมนต์ในคลิปนี้ว่าใครอยากเห็นคุณส้มกินแบบที่พิมกินบ้าง
อ่า
โอ้ตาย
ถูกต้อง
ถ้าคอมเมนต์เกินกี่เท่าไหร่ดีคุณคิม
อ่ะ ยี่สิบท่านละกัน
อ่า เกิน ยี่สิบท่านนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราจะอัดคลิป
อ่า
ที่คุณส้มกินเซตนี้
เชื่อว่าหลายๆคนอยากลองทานสูตรนี้
อืม
อืม
เราตั้งชื่อว่าสูตรออมม่า
<laughs>
<laughs> อ่าถ้าใครอยากลองนะ ให้พิมพ์พิมพ์ชื่อร้านเนาะ
เออพิมพ์ชื่อร้าน
อืม
พิมพ์ชื่อร้านแล้วเราจะสุ่ม
ใช่
อ่า ว่าใครจะได้เซตนี้ไป
ค่ะ
ถูกต้อง แล้วถ้าถึง ยี่สิบท่านเราก็จะให้คุณส้มมาอัดคลิปทานสูตรนี้เหมือน
อ่า
อันนึกว่าลืมไปแล้ว
กัน
อ่า
ไม่ลืม
ไม่ลืม ไม่ลืม
อร่อยทุกคน อร่อย อร่อยบอกแล้วเห็นไหมพิมกินเกือบหมดแล้วนะทุกคน กินจริง เผ็ดจริง น้ำตาไหลจริงไม่มี
โอ้
stand-in นะคะ
อันนี้ก็รสชาติดีนะคะ ลองอันนี้ไหมคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ดีอยู่
ไหน อืม
ไม่ได้ไม่ได้ เติมไหมคะ
อร่อย <laughs> อ่าที่เหลือนะ ถ้ายี่สิบคอมเมนต์นะ หมดนี้ หมดนี้
ล่าสัตว์น้ำแข็งเธอให้ส้มดูด
อ่ะพูดแล้วนะ
ไม่ต้อง
อ่ะออมมาพอเถอะสงสาร
พอแล้วแหละ
สงสารพอเถอะ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะช้อปปิ้งแบบของเกาหลีเกาหลีแบบนี้นะทุกคนเนี่ย
ค่ะ
อาหารอร่อยอร่อยแล้วทานที่นี่ได้เลย แล้วบอกเลยว่าบรรยากาศในร้านคือดีมาก
อืม ใช่ค่ะ
เหมือนที่เกาหลีเลยนะฮะก็สำหรับใครนะ
อืม
ที่อยากจะมานะก็อยู่ระหว่างซอย สิบสอง กับ สิบสี่ เนาะซอยเอกมัย
ใช่ค่ะอืม
นะครับ ก็นั่งมาแป๊บเดียวนะครับ แล้วที่นี่เนี่ยก็มีทั้งแหล่งช้อปปิ้งเนาะชั้นหนึ่งเนาะชั้นสองก็เป็นบาร์
บาร์ให้ทานแบบนี้ใช่ค่ะ
เนาะเป็นเลาส์ ให้เรานั่งได้คุยงานได้แบบ
อืม
ดื่มได้ ซึ่งชั้นสามเนี่ยคุณพิมพ์น่าจะชอบมาก แต่พิมพ์ก็ชอบเหมือนกันนะ
อ่า
เพราะชั้นสามเนี่ยเป็นโซนทำผมเนาะแล้วก็ beauty hair salon อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเเป็นช่างทำผมนะที่มีชื่อเสียงจากเกาหลีมาเลย
ใช่ค่ะ เป็นชาวเกาหลีด้วย
ย้ำว่า ตัดผมกับชาวเกาหลีเลยทุกคนไม่ธรรมดา
ค่ะ
นอกเหนือจากที่ Soul Korea Town แล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะเปิดเป็นคลินิกเสริมความงามนะ มีสักคิ้วสักปากสไตล์เกาหลี มีดัดขนตาต่อขนตาด้วยทุกคน
อืม
ยังไงรอติดตามได้เลยนะคะ
ซึ่งอาจารย์จากเกาหลีมาเลย
ใช่เลย
ใช่
เพราะฉะนั้นแฟนคลับ Oppa Me ทุกคนรอฟังข่าวดี รอฟังดีลเด็ดๆดีๆที่แฟนเพจ
ใช่
Oppa Me Global
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิวกันใหม่เมื่อคลินิกเปิดบริการนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะ
ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ว่าจะไปที่ไหนกัน คอมเมนต์มากันเยอะนะว่าอยากไปที่ไหน และช่วงท้ายเนี่ยก็จะมีรีวิวนะการตัดผมกับชาวเกาหลี ช่างเกาหลีให้ทุกคนดูเลยนะ ใครอยากดูก็ติดตามท้ายคลิปนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วเป็นกำลังใจให้เราทีม Oppa Me ด้วยนะคะ
กับรายการ
โอปป้ะล่ะ
โอปปะลา